สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ ช่างพรจาก ISUZU ทกอันตึงนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับสัญลักษณ์ไฟเตือนนะครับบนแผงหน้าปัดนะครับ มาให้ทุกคนได้รับชมกัน ส่วนวันนี้นะครับจะเป็นสัญลักษณ์รูปอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นชุดหน้าปัดเรือนไมล์นะครับของรถ ISUZU เรานะครับ วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอในส่วนของไฟโชว์รูปแบตเตอรี่นะครับ ถ้าในกรณีที่เรานะครับติดเครื่องยนต์วิ่งแล้วนะครับ มีไฟโชว์รูปแบตเตอรี่โชว์ขึ้น หมายความว่านะครับระบบไฟชาร์จเกิดความผิดปกติ หรือพูดง่ายๆก็คือไฟไม่ชาร์จนั่นเองนะครับ สาเหตุที่อาจเป็นไปได้นะครับก็คือ1นะครับอุปกรณ์ต้นกำลังในการชาร์จไฟเกิดความเสียหายนะครับ ก็คือไดชาร์จหรือว่าอัลเทอร์เนเตอร์นะครับ2นะครับสาเหตุที่2เนี่ยนะครับในส่วนของสายไฟฟิวส์อุปกรณ์นะครับในการเชื่อมต่อนะครับ อาจจะเกิดการขาด นะครับลัดวงจรหลุดหลวมนะครับ สาเหตุที่3นะครับที่อาจเป็นไปได้ก็คือในส่วนของอุปกรณ์ควบคุมก็คือในส่วนของเซ็นเซอร์แบตเตอรี่นะครับที่มีใช้ในรถของ ISUZU เรานะครับ ซึ่งทั้ง3สาเหตุนี้นะครับ ก็ต้องให้ในส่วนของศูนย์บริการนะครับ หรือช่างผู้ชำนาญงานนะครับ เข้าไปตรวจสอบให้นะครับ ส่วนถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้นะครับ โชว์ขึ้นนะครับ ในส่วนของไฟสัญลักษณ์รูปแบตเตอรี่เนี่ยคำแนะนำก็คือนะครับลำดับที่1เลยนะครับ ก็ขอให้นะครับ เราลดการใช้ปริมาณไฟนะครับ ในรถให้น้อยลงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ชาร์จไฟแบตเตอรี่นะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่มาพ่วงต่อนะครับ ให้หยุดการใช้นะครับ เครื่องเสียง นะครับต่างๆนะครับ ที่ต่อเพิ่มมาหรือ อุปกรณ์ไฟนะครับ ก็หยุดการใช้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นการลดปริมาณการใช้ของไฟลงเพื่อให้เรานะครับ สามารถที่จะนำรถเข้าศูนย์บริการได้อย่างปลอดภัยนะครับ และสิ่งสำคัญเลยก็คือยังไงก็ต้องติดต่อในส่วนของศูนย์บริการนะครับ แล้วก็รีบนำรถเข้าศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเรายังวิ่งใช้ต่อไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับ ไฟในแบตเตอรี่ก็จะหมดลงนะครับ และ รถนะครับก็อาจจะทำให้เครื่องยนต์ดับได้นะครับ และก็ในส่วนของการเดินทางก็อาจจะติดขัดนะครับ ก็ฝากนะครับในส่วนของไฟโชว์แบตเตอรี่นะครับ ถ้าเกิดปัญหานะครับ หรือติดขึ้นมานะครับ ก็ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับ แล้วก็นำรถเข้าศูนย์บริการนะครับ
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไฟเตือนนะครับ รูปแบตเตอรี่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ทุกท่านน่าจะได้สาระดีๆนะครับสำหรับไฟเตือนบนหน้าปัดนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้ายังไงนะครับในส่วนของคลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะเกี่ยวกับสัญญาณไฟเตือนรูปอะไร เดี๋ยวฝากทุกคนนะครับ ติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ